สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับบ่าวยูสีมาพาเบิ่งบักม่วงครับปลูกไว้อยู่บ้านครับบักหลายครับพี่น้องเอ้ย
กระติกวันนี้
นี่ครับ
แล้วเจียวบอกให้ไปเห็ดเจียว
หนุ่มศรีสะเกษครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียเจียวมากินบักม่วงครับ เบิ่งครับเบิ่งครับพี่น้อง เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับงามครับดกโอนโตนโอนเตียนเลยครับพี่น้องเอ้ย มึงบ่เห็นหน้าบ่าวยูแล้วครับเดี๋ยวสิ จึ๊บไปให้เบิ่งครับพี่น้อง ครับบ้านเฒ่าแก่เด้อครับนี่ มาอยู่กับสีมาบักกัก ด้านนี้นี่นะครับพี่น้องบักม่วงครับพี่น้อง โอนโตนโอนเตียนครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง ดกครับดกคักนกเนี่ยครับนี่ครับพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง ครับนี่แก้วขมิ้นครับนี่ สวยงามครับพี่น้อง ครับ โอนโตนโอนเต้นครับพี่น้องมาเอาเด้อ นี่ ผมมาขายแพงครับโลละ15 บาทครับพี่น้อง อันนี้มะม่วงพันธุ์ยังครับป้านี่ อย่ามันดกอีหลีครับพี่น้องเอ้ยมองหูจักไผหูกะบอกอย่างนี้นะครับเด้อ หดครับเจมัน มาหอเพิ่นก็หดสวนหดบ้านหดบักม่วงเพิ่นครับ ปลูกงาไผ่ครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบักม่วงหลายครับพี่น้อง ตะกบก็มีครับผู้ บักตะกบ ตะกบต้นตะกบ ต้นผักขะก็มีครับพี่น้อง ภาษาไทยเขาเรียกว่าชะอม พี่น้อง หน่วยยังไงนะครับเนาะ เด้อมาเด้อวันนี้บ่าวอยู่พาเบิ่งบ้านเฒ่าแก่ครับพี่น้อง มันปลูกต้นมะม่วงไว้ครับมื้อนี้ใครอยากได้ก็มาขอเอาเด้อนี่ มันมาขอไหม มากินเลยครับพี่น้องกินข้าต้น เห็ดแจ่วมานำครับ หอยโอนโตนเอ็นเตี้ยน หลายครับพี่น้อง ก็จะเสียเพียงครับกรุบกรอบครับพี่น้อง เลี้ยงไก่ครับพี่น้อง นี่ครับบ้านเฒ่าแก่ครับก็บ่ได้หรูหราปานใดครับก็คือ พออยู่พอเพียงครับพี่น้อง นี่ครับเฒ่าแก่ครับพี่น้องเพิ่นก็ปลูกไว้ครับไปเป็นฮ่ม เอาไว้นั่งในฮ่มนี่นาครับพี่น้องเอ้ย ผมว่างกันไรครับพี่น้อง ดกดกดกนี่ครับเจย่าครับ
เดี๋ยวย่าสิลักมะม่วงกิน หาเม็ดแกบ่มีเลย
เบิ่งครับ เบิ่งนะครับใครอยากกินครับเบิ่งหอยโอนตวนเอ็นเต้นครับนี่ก็บ่าวแก้วครับพี่น้อง ลูกไส้เฒ่าแก่ครับ
โสดโสดโสดบอกแน่โสด
โสดด้วยครับนี่
เขาว่ามึงไม่เป็นลูกชายเฒ่าแก่เดี๋ยวนี้นะ
บอกแน่โสดนั่น
ครับ
กำลังฮือฮาเข้าใจผิดกันใหญ่เลย
เบิ่งครับ อยากได้เบิกอะ แนะนำเนี่ยพี่ บ่าวแก้วบ่าวแก้ว
โอ้ยไม่
ให้เขาคอมเมนต์มาก่อนทีเขาอยากได้
เดี๋ยวเขาจะให้ดอก
บอกเขาทักแชทไปเลยครับ
ทำกันเลย อยากได้เมียแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่
แล้ว
อารุ่นเลยหน่วยนี่ละรุ่น
หาเมียว่าท่านใดครับนี่ สหายมากครับพี่น้องมูนโอ้ยแลนพุ่นพูดพูดสหาย หลายโตแห้งครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องรอบๆครับบรรยากาศ อยู่หงในไฮอยู่หน้าครับโอ้ยบรรยากาศกำลังงามครับพระอาทิตย์ก็กำลังตกครับพี่น้อง เบิ่งงัวครับงัวมันแนมนาครับพี่น้อง พระอาทิตย์ กำลังสวยงามครับ ครับพี่น้อง เอ้ยเบิ่งม่วงครับเบิ่งครับ รอบๆครับพี่น้อง พูดครับเดี๋ยวสิซูมไปเบิ่งครับพี่น้อง บู๊ย พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านนอกครับ นี่ก็ห้ำครับเอาห้ำให้ไปให้มันกินครับ มึง อูยาตายายเพิ่นก็ยาเพิ่นก็มานั่งเล่นนั่งเกี่ยวหมากอยู่หน้าบ้านครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ญาติพี่น้องกันนะครับพี่น้อง อุ่นอ่านครับ ไก่ตีกะไรครับพี่น้องเอ้ย ไก่ตีครับ เลี้ยงไว้ครับไก่ ไก่ครับพี่น้องไก่ ห่างไก่พายเบิ่ง เป็ดครับนี่เป็ดไอ้บ่แม่นบ่ผิดพี่น้อง ห่านครับพี่น้องห่านพูด หลายโตครับพี่น้อง อยู่บ้านนอกเข้ากับยุ่งสิแล้วครับพี่น้อง คอกเป็ดครับพี่น้อง ไปเลี้ยงเป็ดไว้ครับ เป็ดนั่นเขาไปกิ๊กเงียครับพี่น้อง ไปไหน ไก่ครับไก่ขอกไก่ ไก่กะหลายครับพี่น้อง ลงอยู่ให้อยู่หน้ากะคุณครับปลูกบักเขือครับพี่น้องบักเขือให้บักเขือครับ เขือ บรรยากาศรอบๆทุ่งครับพี่น้องสวยงามครับ รอบแรงครับพี่น้อง สวยงาม พระอาทิตย์กำลังสิ ลับฟ้าครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็ช่วงประมาณ6 โมงแลงครับพี่น้อง ปลูกผักไว้กินครับปลูกบักถั่วปลูกบักแตงครับพี่น้อง สวนผัก รอบๆครับ รอบองค์ให้ท้องหน้าครับ นี่อยู่อุทุมพรวิสัยนะครับพี่น้อง เฒ่าแก่อยู่อุทุมพรวิสัยครับมาเรียนอุทุมพรวิสัยครับมื้อนี้ มาแต่กรุงเทพ มาถ่ายชีวิตบ้านนอกให้เบิ่งครับพี่น้อง ไก่สิตีกันนะครับครับ มันสิตีกันครับพี่น้อง เป็ด ตัวบ่ไงครับเดี๋ยวสิไปลาบอยู่มื้อแลงนี่ครับคิดว่า สิขอเพิ่นไปลาบอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ย ไก่มันสิตีกัน มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ใต้ครับมันอยู่ใต้ตารางใต้ตารางเฮือนครับพี่น้อง มันหลีอยู่มันไปเขา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบได้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ สิรีวิวส่ำนี้นะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ